ถ้าทองขึ้นไป สี่พัน สี่พันสองร้อย หรือมากกว่านั้นเนี่ยผมจะฟันธงเลยว่าค่าเงินบาทยังไงก็แข็งค่าแน่นอน โอกาสที่จะเห็นค่าเงินบาทกลับไป สามสิบเอ็ดจุดห้า เนี่ยอาจจะยากสักนิดนึงในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับอยากจะไปรอลุ้นเป็นช่วงครึ่งแรกของปีหน้าก็คือช่วงไตรมาสหนึ่งเพราะอะไรเดี๋ยวเราจะมีเลือกตั้งหลังเลือกตั้งเดือนที่สองเดือนที่สามบาทมันมักจะอ่อนเพราะว่าเราชอบวุ่นวายการเมืองบ้านเรามันไม่เคยสงบนิ่งเพราะฉะนั้นจะเป็นจุดที่ทำให้ค่าเงินบาทโดยสถิติแล้วมันจะกลับมาอ่อนค่าลงไปประมาณเกือบ สามเปอร์เซ็นต์
เราให้กรอบแนวรับอยู่ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญจนถึง สามพันหกร้อย เหรียญ ซึ่งแนวรับเนี่ยถ้าเราคำนวณเป็นเงินบาทก็จะอยู่แถวๆประมาณสัก ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย จนถึง ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย โดยที่แนวต้านด้านบนเนี่ยเขาก็ให้นะคะ สี่พัน เหรียญจนถึง สี่พันสี่ร้อยสามสิบห้า เหรียญ ซึ่งถ้าเป็นเงินบาทเนี่ยก็ตกประมาณสัก หกหมื่นแปดพัน บาท อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับการแข็งค่าของค่าเงินด้วย ถ้าค่าเงินแข็งค่าก็อาจจะอยู่ราวๆสักประมาณ หกหมื่นห้าพัน หกหมื่นหกพัน ประมาณ
Follow the money.
ทีนี้อีกส่วนหนึ่งที่มีผลกับทองคำนะคะ ก็คือเงินดอลลาร์แล้วก็เงินบาทนะคะ จะขอมุมมองคุณพูนกับทั้งดอลลาร์แล้วก็บาทด้วยนะคะ อาจจะเริ่มที่ดอลลาร์ก่อนนะคะ วันนี้มี shutdown แต่ว่าดอลลาร์ไม่ได้อ่อนค่ามากนักนะคะ แต่ทั้งปีนี้จริงๆเขาก็อ่อนค่าลงมาเยอะแล้วแหละนะคะ จึงมีผลบวกกับทองมากพอสมควร outlook ของดอลลาร์ในช่วงที่เหลือของปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับแน่นอนว่าในเรื่องของตัวแนวโน้มดอลลาร์เนี่ยผมว่ายังขึ้นอยู่กับมุมมองของตลาดว่าแนวโน้มการลดดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าตลาดเริ่มมั่นใจมากขึ้นว่าเออเดี๋ยวปีนี้เฟดจะลดดอกเบี้ยได้เอ่อสามครั้งแน่ๆหลังจากที่ลดไปแล้วรอบนึงก็เหลืออีกสองครั้งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ทำให้ตัวดอลลาร์เนี่ยผมว่ายังพอมีเอ่อ downside risk ให้เราได้เห็นกันบ้างนะครับแต่ถ้าเอ่อข้อมูลมันเริ่มดีแล้วตลาดเริ่มรู้สึกไม่แน่ใจเอากราฟให้ดูนิดนึงนะครับถ้าเกิดตลาดเริ่มค่อยๆปรับลดความคาดหวังการลดดอกเบี้ยของเฟดก็มีโอกาสที่จะเห็นดอลลาร์เนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นได้จุดที่ต้องระวังคืออะไรคือในช่วงที่ผ่านมานะครับธีมของตลาดคือ short ดอลลาร์ short ดอลลาร์นี่คือเป็นเอ่อ the most crowded trade ตัวหนึ่งนอกเหนือจาก long ทองคำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่จะทำให้ คนที่ short ดอลลาร์ต้อง unwind position ปิดสถานะหรือ stop loss เนี่ยก็คือดอลลาร์แข็งค่าขึ้นต่อสวนทางไปเลยนะครับเช่นตัวดัชนี dollar index เนี่ยถ้าเกิดอยู่ๆขึ้นมา เก้าสิบเก้า จุดนะครับ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยขึ้นมา เก้าสิบเก้า จุดไป หนึ่งร้อย จุด มีแน่นอน stop loss มันก็จะลากให้ดอลลาร์เนี่ยแข็งขึ้นได้นี่ก็คือความเสี่ยงที่เราอาจจะได้เห็นนะครับแล้วก็อาจจะเป็น headwind สำหรับตัวราคาทองคำได้เหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่เรามองเนี่ยผมมองว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันไม่ไม่น่าจะกลับมาดีแบบอะไรแบบผิดหูผิดตานะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นแนวโน้มการลดดอกเบี้ยของเฟดเรายังมองเหมือนเดิมว่าทยอยลดดอกเบี้ยต่อได้นะครับก็คือเป็นไปตามที่ทั้งเฟดและก็ตัวตลาดมองคือปีนี้อีกสองครั้งเนี่ยยังเกิดขึ้นได้แต่สำคัญคือปีหน้าปีหน้าเนี่ยถ้าสมมุติตัวเลขมันเรียกได้ว่ามันดีมากเนี่ยนะครับก็จะเป็นจุดที่เอ่อทำให้การลดดอกเบี้ยของเฟดลักษณะที่จะลดก็คือจะเป็นการชะลออันนี้คือความเสี่ยงแล้วนะครับก็ทำให้ตัวดอลลาร์เนี่ยอาจจะยังมี
ค่ะ
upside ไปต่อแต่สิ่งที่เรามองคือถ้าเฟดกลับมาลดดอกเบี้ยได้วันนี้ตลาดยังไม่ค่อยมั่นใจถ้าตลาดกลับมามั่นใจดอลลาร์ผมว่ายังมี downside risk ได้บ้างไปจนถึงไหนภายในครึ่งแรกของปีหน้าถามว่าเพราะในมุมมองของเราเนี่ยดอลลาร์อ่อนไปถึงไหนก็คือช่วงครึ่งแรกของปีหน้าหลังจากนั้นอานิสงส์จากการลดดอกเบี้ยของเฟดมันจะเริ่ม kick kick มาแล้วเริ่ม kick in นะครับมันจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐในช่วงครึ่งหลังเนี่ยจะเริ่มฟื้นตัวดีขึ้นเมื่อเทียบกับที่อื่นการลดดอกเบี้ยของเฟดจบแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่มันกดดอลลาร์คือแนวโน้มว่าเอ้ยคนอื่นอาจจะจบการลดดอกเบี้ยหรือกลับมาขึ้นแต่เฟดลด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามองไปถึงช่วงครึ่งหลังปีหน้าเนี่ยผมว่าดอลลาร์เนี่ยธีม ยู เอส exceptionalism นะครับอาจจะเริ่มกลับเข้ามาได้เป็นปัจจัยที่เราเรามองไว้ว่าดอลลาร์อาจจะเริ่มค่อยๆ ปรับฐานและเริ่มค่อยๆชะลอการย่อตัวลงแล้วค่อยๆอาจจะแข็งค่าขึ้นได้ในช่วงครึ่งหลังของปีหน้านะครับน่าจะเห็นชัดในช่วงประมาณสักไตรมาสที่สี่นะครับแต่ถ้าในมุมของค่าเงินบาทจริงต้องยอมรับว่าค่าเงินบาทเราเองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทยอยแข็งค่ากลับไปได้บ้างนะครับจนถึงช่วงสิ้นปีนี้แต่คงไม่เยอะนะครับเพราะว่าหนึ่งคือ correlation trade ระหว่างราคาทองกับค่าเงินบาทมันมัน break down ไประดับหนึ่งแล้วนะคือถ้าสมมุติมันไม่มีการออกมาตรการอะไรหรือแบงก์ชาติไม่พูดอะไรเนี่ยผมจะเป็นคนหนึ่งที่มองว่าถ้าทองขึ้นไปอย่างที่ราคาคุณมนพูดแบบ สี่พัน สี่พัน อะไรนะ สี่พันสองร้อย หรือมากกว่านั้นเนี่ยผมจะฟันธงเลยว่าค่าบาทยังไงก็แข็งค่าแน่นอนแต่ว่าวันนี้ตัว correlation trade นะครับมันมันโดน break ไปค่อนข้างพอสมควรเราเห็นบทวิเคราะห์นักลงทุนต่างชาติเนี่ยเกือบทุกเจ้าที่ผมอ่านเจอนะครับพบคนมองเหมือนกันหมดว่าเดี๋ยวเราจะแทงว่าบาทอ่อนแล้วนะเพราะว่าเจอมาตรการของแบงก์ชาติที่จะออกนะฮะหรือว่าการที่เขาจะพยายามแบบเข้ามาควบคุมไม่ให้ผลกระทบทองคำมันเยอะเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามองอย่างเงี้ยบาทมันดูไม่ค่อยมีอะไร support เพราะฉะนั้นเนี่ยแข็งค่า ต่อเนื่องเนี่ยคงไม่เยอะนะครับก็คิดว่าโอกาสที่จะเห็นค่าเงินบาทกลับไป สามสิบเอ็ดจุดห้า เนี่ยอาจจะยากสักนิดนึงในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับอยากจะไปรอลุ้นเป็นช่วงครึ่งแรกของปีหน้าก็คือช่วงไตรมาสหนึ่งเพราะอะไรเดี๋ยวเราจะมีเลือกตั้งนะเลือกตั้งเนี่ยตามสถิติที่เราดูมาเราพบว่าค่าเงินบาทเนี่ยมักจะมีการแข็งค่าขึ้นหลังเลือกตั้งนะครับประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้ก็จะเป็นจุดที่ถ้าดูจากไทม์ไลน์ของท่านนายกอนุทินเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนมีนาหรือต้นเมษาที่เราจะเห็นบาทได้แข็งค่าสักรอบหนึ่งผมว่ากลับไปสักโซน สามสิบเอ็ดจุดห้า สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เนี่ยอาจจะได้เห็นช่วงนั้นนะแต่หลังจากนั้นอยากจะให้ระวังนิดนึงนะครับอาจจะดีกับคนที่เทรดทองเป็นบาทละกันเพราะว่าช่วงไตรมาสสองเนี่ยผมแทงว่าค่าเงินบาทเนี่ยความเสี่ยงที่จะอ่อนเนี่ยมันมีนะครับอันนี้เอากราฟมาให้ดูนิดนึงว่าพอหลังเลือกตั้งเดือนที่สองเดือนที่สามบาทมันมักจะอ่อนเพราะว่าเราชอบวุ่นวายการเมืองบ้านเรามันไม่เคยสงบนิ่งเพราะนี้จะเป็นจุดที่ทำให้ค่าเงินบาทโดยสถิติแล้วมันจะกลับมาอ่อนค่าลงไปประมาณเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองในช่วงไตรมาสสอง ปกติเป็น seasonal ของการจ่ายเงินปันผลบาทอ่อนอยู่แล้ว ท่องเที่ยวก็เบานะครับส่งออกก็เบาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นจุดที่บาทมัน weak อยู่แล้วในช่วงไตรมาสสองเพราะฉะนั้นถ้ามันมีปัจจัยว่า outflow ความวุ่นวายทางการเมืองหรืออาจจะโดนหั่น credit rating ไหมจากพวก rating agency ผมว่าบาทอาจจะกลับไปแถว สามสิบสองจุดห้า ถึง สามสิบสาม ได้รอบหนึ่งในช่วงไตรมาสสองของปีหน้านะครับแล้วก็ค่อยกลับมาแข็งค่าขึ้นบ้างในช่วงที่เหลือของปีหน้านะครับ
ค่ะ แต่ว่าด้วยอานิสงส์ของบาทที่ดูจะอ่อนค่าลงมาในช่วงนี้นะคะ ก็ดูเป็นตัว support ทองคำในประเทศนะคะ ตอนนี้ราคาทองในประเทศเนี่ยก็ เหลืออีกเพียงแค่ประมาณ ห้าร้อย นะคะ ไม่ถึง ห้าร้อย แล้วก็จะ เอ่อ ขึ้นไป หกหมื่น แล้วนะคะ จะขออนุญาตถามมุมมองคุณมนนะคะ โอกาสของการขึ้นของทองคำในประเทศนะคะ เป้าหมายอยู่ในระดับเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ในแง่ของคำแนะนำกับคนที่ซื้อขายทองคำแท่งเนี่ยคุณมนแนะนำยังไงคะ
ค่ะต้องขออนุญาตคุณพูนนิดนึงนะคะที่บาทอ่อนไม่ใช่เป็นเพราะว่าเราโดนหั่นเรตติ้งมาคะบาทเลยอ่อน จริงๆไม่น่าเกี่ยวกับทองนะคุณพูน ค่ะ คือทองเนี่ยพวกทองกลุ่มทองเองเราก็มีเอ่อมีให้ทางมหาวิทยาลัยทำ research ออกมาด้วยเหมือนกันว่า
ค่ะ
correlation ระหว่างบาทกับทองไปในทิศทางไหนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวแบงก์ชาติได้ยินแบงก์ชาติเล่นเราอีกต้องบอกงี้ค่ะว่าพอมาดู correlation แล้วก็จะเห็นว่าบาทกับทองอ่ะไม่ได้ไปด้วยกันแต่ว่าที่ผ่านมาคือบาทอาจจะอยู่ตรงข้ามกับ ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็ทองก็อยู่ตรงข้ามกับ ยู เอส ดอลลาร์มันก็เลยได้ได้เห็นภาพที่เป็นแบบนี้ค่ะก็อันนี้ขออนุญาตอันนี้เป็นเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะแล้วก็มีสไลด์อีกตัวหนึ่งค่ะขออนุญาตเปิดสไลด์สไลด์ที่หนึ่งค่ะอันนี้เราทำเป็นสถิติมาให้นักลงทุนดูค่ะว่าในช่วง สักสี่สิบปีที่ผ่านมา เฉลี่ยของราคาทองคำเป็นยังไง เพราะว่าอย่างเห็นด้วยกับที่คุณพูนบอกเลยก็คือว่าขึ้นมาแรงๆแบบนี้อาจจะต้องได้เห็นการย่อ ซึ่งย่อ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณสัก สี่ร้อย เหรียญเนี่ยค่ะ ก็ใกล้ๆกับที่ให้ไว้ประมาณสัก สามร้อย เหรียญ คือเป็นไปได้แล้ว แล้วก็เป็นเรื่องปกติ ทีนี้พอเรามาดูสถิติตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก เราจะเห็นได้ว่ามันก็จะมีปีที่ขึ้นแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง แต่ปีที่ติดลบก็มีด้วยเหมือนกันนะคะ ปีที่ติดลบมากที่สุดเนี่ยเราจะเห็นว่าติดลบถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเฉลี่ยประมาณนี้ค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง แล้วก็แต่ปีนี้ที่เราเห็นว่าโอ้กระโดดขึ้นมาสูงมากเกือบๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วก็ยังไม่ใช่จุดปีที่ทำเอ่อราคาสูงสุดในอดีตเนี่ยเคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งตอนปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า รอบนั้นขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าในแง่ของการลงทุนนะคะ นักลงทุนมองแบบนี้ ก็ก็ต้องถามอยากจะให้นักลงทุนลองลองตัดสินใจด้วยว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราเข้ามาถือทองในวันนี้ที่ราคาเราคิดว่ามันสูงมากแล้วแต่ถ้าทองที่คุณถือเนี่ยมันจะติดลบสักประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณรับได้ไหมอันนี้ก็คืออันนี้คือมองเป็นในแง่ของดาวไซด์ของราคาทองคำที่มีโอกาสเกิดขึ้นที่เราดูจากสถิติ เอ่อเนี่ยค่ะสี่สิบปีย้อนหลังแต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยลงแล้วเราไม่ได้ขายแล้วเรายังถือต่อแล้วเราเวทไปอย่างเงี้ยเราจะเห็นได้ว่า ตัวเลขอ่ะมันประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนซึ่งพอเราเอาตัวเลขเนี้ยค่ะไปดูเทียบไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในเงินบาทหรือว่าการลงทุนในใน ยู เอส ดอลลาร์แล้วเป็นถือยาวๆไปเนี่ยค่ะผลตอบแทนจริงๆค่อนข้างจะใกล้กันก็คืออยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่แต่อย่างที่คุณพูนบอกก็คือว่า ปีหน้าเรามีปัจจัยในเรื่องของค่าเงินบาทที่เข้าเข้ามาค่อนข้างมากนะคะแล้วถ้าเกิดว่าบาทมีโอกาสเข้าไปแข็งค่าอีกครั้งหนึ่งมันก็อาจจะทำให้ผลตอบแทนที่เราอาจจะควรจะได้ดีกว่านี้มันกลับไม่ได้อย่างยกตัวอย่างปีนี้จนถึงปัจจุบันเนี่ยเราควรจะได้กำไรจากราคาทองคำถ้าเราลงทุนเป็น ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยเราได้มาละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราเลือกที่จะลงทุนเป็นเงินบาทเป็นไทยบาทวันนี้เราได้กำไรแค่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือส่วนต่าง สิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากอัตราอัตราค่าเงินนะคะแต่ก็ต้องดูว่าปีไหนที่ถ้าบาทอ่อนอันเนี้ยแนะนำไปลงทุนเป็นเป็นไทยบาทเลยแต่ถ้าปีไหน บาทแข็งก็แนะนำลงทุนเป็น ยู เอส ดอลลาร์ค่ะแล้วก็สไลด์ที่สองค่ะอันนี้ก็เป็นภาพการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแล้วก็เก็บมาตัวนี้เก็บไม่นานนะคะก็คือตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะ คืออันนี้ก็เป็นภาพเราจะเห็นได้ว่า trend line ของเขาเนี่ยเป็นขาขึ้นแต่ว่าพอเวลาขึ้นไปแบบเนี้ยคือเรามองว่าอาจจะได้เห็นการย่อลงมาบ้างของราคาทองคำค่ะก็ไม่ได้แบบเหมือนขึ้นขึ้นขึ้นเสมอไปนะคะแล้วก็
ค่ะ
สไลด์ที่สามตอบจากที่คุณกีตาร์บอกก็คือว่าที่คุณกีตาร์ถามเรื่องอินเดียอันนี้ก็มีตัวเลขมาเหมือนกันค่ะว่าตัวเลขนำเข้าของอินเดียเนี่ยค่ะก็ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า ตัน แต่ถ้าช่วงที่เป็นเทศกาลพวกเนี้ยก็อันนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าเอ่อเวลาที่มีเทศกาลก็จะทำให้มี volume เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมาในช่วงนั้นๆ แล้วก็สไลด์ที่สี่ค่ะ อันนี้เป็นตัวเลขสรุปคร่าวๆให้ฟังว่าวันนี้การลงทุนในทองคำร้อนแรงในทุกตลาด ไม่ว่าจะเป็นอย่างอันนี้คือเป็นตลาดของตลาดล่วงหน้า ก็จะเห็นได้ว่าสถานะซื้อเนี่ยมันมีทั้งฝั่ง short กับฝั่ง long โดยฝั่งซื้อเนี่ยเน็ตขึ้นมาแบบเอ่อทั้งหมดประมาณเกือบเกือบ สองแสน สัญญา ถ้าคำนวณเป็นทองคำเนี่ยก็เกือบเกือบประมาณ ห้าร้อย ตันที่เป็น net buy นะคะ ก็ก็ต้องเริ่มระมัดระวัง แล้วก็ สไลด์ต่อไปเป็น อี ที เอฟ demand ค่ะ ก็โดยรวมโชว์ให้เห็นว่าปีนี้ทั้งปีเป็นเน็ตเข้าซื้อเกือบเกือบหกร้อย ตัน ก็ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเร็วๆนะคะ ไปที่ ราคาทองคำเลยดีกว่า สไลด์ที่สิบค่ะ อันเนี้ยสำหรับนักลงทุนที่สนใจว่าเอ๊ะแล้วกรอบเป็นยังไง โดยที่เนี่ยค่ะเราให้กรอบแนวรับอยู่ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญจนถึง สามพันหกร้อย เหรียญ ซึ่งแนวรับเนี่ยถ้าเราคำนวณเป็นเงินบาทก็จะอยู่แถวๆประมาณสัก ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย จนถึง ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย ถ้าราคาย่อลงมาเท่านี้ก็อาจจะเป็นจุดแรกที่เข้าซื้อ แต่ถ้าเกิดว่าลงไปถึงเลเวลประมาณสัก สามพันสี่ร้อย เหรียญเนี่ยค่ะ เออเป็นเงินบาทก็ยังอยู่แค่ ห้าหมื่นสองพัน เท่านั้นเอง คือหรือว่าถ้าเกิดว่า worst case นะคะ ลงไปได้ถึงประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือแถวๆประมาณ สามพัน เหรียญเนี่ย ก็ยังอยู่ประมาณสัก สี่หมื่นแปดพัน บาทต่อบาททองคำเท่านั้น ก็จะเห็นได้ว่าการย่อลงมาในในรอบนี้เราจะกลับไปหา สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น ไม่มีละ วันนี้เราน่าจะเห็นแถวๆประมาณสัก
ค่ะ
ห้าหมื่น ต้นจนถึง ห้าหมื่น กลาง แนะนำว่าก็เป็นจังหวะที่ดีในการทยอยสะสมเนี่ยเรามองว่าถ้านับตามกราฟเนี่ยอาจจะมีการย่อลงมาบ้าง โดยที่แนวต้านด้านบนเนี่ยเขาก็ให้เนี่ยค่ะ สี่พัน เหรียญจนถึง สี่พันสี่ร้อยสามสิบห้า เหรียญ ซึ่งถ้าเป็นเงินบาทเนี่ยก็ตกประมาณสัก หกหมื่นแปดพัน บาท อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับ การแข็งค่าของค่าเงินด้วย ถ้าค่าเงินแข็งค่าก็อาจจะอยู่แถวๆสักประมาณ หกหมื่นห้าพัน หกหมื่นหกพัน ประมาณนี้ค่ะ
Follow the money.